สวัสดีครับ ผมนิกจากช่อง Water Stay นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผล dough นะครับ หรือว่าผลแป้งเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราก็มาดูโมเดลกันก่อนเลยดีกว่าครับ โมเดลจะแบบนี้นะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มรีวิวเลย นี่นะครับ skill แรกครับ Dough Punch จะเป็นการต่อยหมัดแป้งออกไปนะครับ เอาละครับลองอีกรอบ Dough Punch นี่เห็นไหมครับ ต่อไป skill 2นะครับ Pasta Barrage นะครับ จะเป็นการเสกฝนแป้งตกมาแบบนี้นะครับ skill 3 Pasta Slam จะเป็นการเสกดาบที่ทำมาจากแป้งออกมา แล้วก็ฟาดใส่ศัตรูนะครับ ต่อไปนะครับ Super Dough Punch จะเป็นการต่อยรัวๆนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เพราะมันเท่มากเลย อีกรอบ Super Dough Punch แน่เลยแน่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 ครับ ต่อไปจะเป็น skill Moving Donut นะครับ จะเป็น skill เคลื่อนที่นะครับ โดยเราจะแปลงร่างเป็นโดนัทนะครับ ที่มีหนามครับ แล้วสามารถไต่กำแพงได้ครับ หรือแม้แต่วิ่งบนน้ำก็ทำได้นะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะน่าจะมีแค่นี้แหละทุกคน bye bye นะทุกคน